ครับตอนนี้นะเพื่อนเราก็อยู่ที่ต๋องนครยนต์นะเพื่อนก็อยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะนี่ก็อยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆแยกสุวรรณภูมินะเพื่อน นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะเพื่อน คนขายนะเพื่อน 0918469521 ติดต่อพี่สมคิดนะนี่ก็จะมีรถประมาณนี้นะผมจะพาเดินดูนะ แล้วก็ ราคาไม่มั่นใจเลยอะเพราะว่า ราคามันตอนนี้มันยังสวิงอยู่อะยังไม่ค่อยนิ่งนะแต่ถ้าสนใจคันไหนเงี้ยก็โทรถามพี่สมคิดได้นะเนี่ยอย่างคันเนี้ย ป้ายแดงเนี่ยผมว่า เป็นล้านนะแต่อันเนี้ยก็จะประหยัดลงมาเยอะเลยนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเพื่อนๆอย่างนี้ก็เป็นพวกหัวเดี่ยวนะแล้วก็มีใช้งานทั่วไป ต๋องนครยนต์เนี่ยก็มีหลายสาขานะเพื่อนๆก็มีสาขานี้แล้วก็อีกสาขาทางไหนไม่รู้อะแต่ขอนแก่นยุบไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นZ Edition นะอันนี้สวยเลยสีขาวแล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย แม็กน่าจะขอบ18นะหน้าสวยเลย เสียงจะดังนิดนึงนะอลูมิเนียมอยู่ข้างๆนะเพื่อน ล็อกอยู่โอเคไม่เป็นไร มีพื้นบุกบะให้ ล้อใหม่ยางใหม่เลยอะหล่อๆเลย นี่ภายในก็ถือว่าสวยอะรถ ยังปีใหม่อยู่แล้วก็ไม่ช้ำนะ ส่วนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อิซูซุหัวเดี่ยว นี่ ด้านนี้ก็มีนะตู้ทึบ แล้วก็อันนี้ก็มี อย่างอันนี้ก็กำลังบิ้วอยู่นะเป็นกระบะดำได้แล้วก็อันนี้ก็เป็นนาวาร่า ใครชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ทักถามพี่สมคิดได้นะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตู้ทึบแห้งของเคอรี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่า รถแกเยอะมากนะ เจ้าพ่อที่ร้อยเอ็ดเลยนะ ครั้งแรกที่ผมมาร้อยเอ็ดนะเนี่ย อันนี้ แคป มีคอกด้วยแคปยกสูงนะ วีโก้ นี่ส่วนนี้สีขาว มิตซูบิชิหัวเดี่ยว สภาพโดยรวมสวยนะจอดร่มแล้วก็ ไม่มีนกนะที่เห็น นี่แล้วก็นี้เป็นแคปเปิดได้เป็นมิตซูบิชิเหมือนกันนะล้อ แม็กเดิมโรงงานพื้นกระบะมีให้นะ ไม่แน่ใจผมว่านะเขาน่าจะล็อกอยู่นะ เฮ้ยคันนี้เปิดได้เพื่อนๆนี่ มีหน้าเล่มพร้อมโอนนะ ไม่ประมาณ110,000เป็นซีดีได้1แผ่นนะพวงมาลัย power นะแล้วก็เกียร์ธรรมดา5 สปีด โอ้ยราคา น่าจะไม่แพงนะเอาไป ทุกทำมาหากินได้นะแบรนด์รองเพื่อนๆนี่ส่วนอันนี้ ราคาไม่มีนะ คันนี้ไปแล้ว แล้วก็มาฝั่งนี้นะมีฝั่งนี้เพียบเลย อันนี้ก็เป็นตัว แบบนี้เลย หัวเดี่ยว มีพื้นพวกกระบะให้มีหัวเตียงให้ ล็อกอยู่ พี่ดัมอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่ รวมดัมอย่างเงี้ย ขายกันเท่าไหร่ครับ
รถดำเนี่ยประมาณ200,000 กว่า
200,000 กว่าแต่ไอ้นี่ไอ้ลูกนี่นะมันใหม่เนาะ ไอ้ลูกหัวนี่มันใหม่เนาะก็น่าจะแพงเนาะ
ใช่ใช่คืออย่างนี้ตัวดำเนี่ย ตัวดำทุกตัวเนี่ยตีไป100,000เลย
ตีไป100,000
คราวนี้อยู่ที่ว่า
เอาหัวอะไรมาใส่
หัวเนี่ย รถใหม่รถเก่าขนาดไหน อยู่ที่ราคายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่า รถคันนี้มัน200,000บวกไปอีก100,000
อันนี้ อ๋อก็เป็น 300,000
ก็เป็น 300,000 ใช่
นาวาร่านะเนี่ย
อันนี้นิสสันนาวาร่าครับ
นาวาร่าตัวใหม่เลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็
แรงขายดีตัวนี้ขายดีเพราะว่า
ใหม่ เครื่องแรง
เครื่องแรง
ดัมได้ด้วย
เครื่องแรงเครื่องแรง
3-4 ตันได้สบายนะดัมนะ
รถก็อ๋อ3 ตันครับ
3 ตันได้สบาย
รับ3 ตัน
โอ้เรามีแบรนด์อย่างนี้ด้วย300,000ได้ไหมคันนี้300,000ได้ไหมหัวใหม่ๆ
ตัวนี้ 300,000
300,000ไอหัวเก่าๆอันนี้ 350,000 หัวแบรนด์เจ้าตลาด
ตัวนี้น่าจะเป็น 350,000 350,000เพราะว่า ใช่มันเป็นรีโว แล้วก็ตัวร
หน้านี้ก็ประมาณ
ถน่าจะ200,000 กว่าแล้วก็บวกไปอีก 100,000
หน้านี้ก็มา15 ปีประมาณ15ได้ภายในดูได้ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้ปีนะครับ ปี
ปีไม่แน่ใจ
ไม่ ปีไม่เยอะขนาดนั้นนะปีไม่น้อยขนาดนั้น
โอ้ภายในดูได้
คันนี้ปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ10 ปี16 17 18 อ่ะ
16 17 นะประมาณนี้ได้กระบะดัม
ใช่
ก็เหมาะสำหรับแบบทำมาหากินนะ นี่ดูภายในให้นะเพื่อนๆ โอ้ไมค์ก็โอเคนะ ไมค์ประมาณ120,000พวงมาลัย power นะเกียร์ธรรมดา5 speed CD ได้1แผ่น
เมื่อวานไปส่ง
แล้วก็ด้านนี้ก็มี แชมป์หน้าแชมป์เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้หน้าแชมป์มี 300,000
อ่ะฮะ 300,000ประมาณนี้เงินสดที่นี่เป็นไงครับลดได้เท่าไหร่
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของเต็นท์
ขึ้นอยู่กับพี่ต๋อง
ใช่ใช่ใช่
มี3 สาขาที่101นะ
ใช่ เราค่อนข้างจะคุยง่ายเรื่องราคา
อันนี้ก็น่าจะเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
อันนี้เพิ่งเอามาจอดผมไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจอันนี้ก็มีนิสสันก็เอาไปทำดัมเยอะเนาะ
ใช่ใช่นิสสันมันแรง
ไม่ค่อยเห็นนะ
นิสสันเนี่ย ตั้งแต่ผมอยู่ที่นี่3 ปีนะ
ขายดีนะ
ขายดีมาก
เนี่ยนิสสันนี้เท่าไหร่ครับพี่
นิสสันน่าจะอยู่ที่300,000
ประมาณ300,000 ราคา
ใช่รวมแล้ว
เปิดให้ต่อรองไอ้คันนี้ของเราเหรอ
ใช่อันนี้เอาไว้โชว์
ไว้โชว์อันนี้ไอ้ไททันนอนเท่าไหร่อ่ะพี่
ข้างหน้าไททันคือเขาติดป้ายไว้ที่250,000
250,000โหได้ไททันยกสูงนะ ปีเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ค่อนข้างไฮโซนะ
เฮ้ยสวยนะ
ผมเข้าไปขับใจ
250,000นี่ราคาเงินสดลดได้นะ
มัน รูปแบบมันภายในมันค่อนข้างไฮโซอ่ะ
นี่ได้ล้อแม็กด้วยขอบ 18ยางชุดนี้ก็ต้องมี
ใช่
30,000 40,000 นี่พร้อมลุย
ครับ ล้อแม็กชุดนี้
ไม่แน่ใจปีเนาะพี่เนาะแต่สีดำสวยเลยนะมีกุญแจ
จะแพงหน่อยนะ
keyless ด้วยนะ แล้วก็พื้นปูกระบะ มีให้เลยเฮ้ยแต่มันล็อกอยู่ไม่เป็นไร สวยนะ 250,000เงินสดลดได้อยู่แล้วแหละเนาะ ส่วนด้านนี้อะไรเนี่ย300,000
300,000
ตัว Z Edition ประมาณนี้ มีคันไหนขายอีกมั่งแค่นี้เนาะ มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอ้ตู้ทึบที่เป็นสีส้มอ่ะเท่าไหร่อ่ะประมาณ
ตู้ทึบเป็นตู้เพิ่งประมูลมา
เพิ่งประมูลมาเนาะ
ยังไม่เก็บงานเลยครับเพิ่งประมูลมายังไม่เก็บงาน
ด้านนู้นนะ ถ้าทำสีก็สบายเนาะแป๊บเดียว
ทำสีก็ออกมารุ่นใหม่ๆเลย
ทำสีก็มันจะใหม่หรือว่า
ลูกค้าก็จะรู้ว่าทำสีแต่ว่ารถคันนั้นประมูลมา
อยากได้แบบไหน ก็จะมีแจ้งอยู่ในเล่มเนาะไม่ต้องห่วงนี่ไอ้นั้นถูกสุดน่าอะไรเหลืองเท่าไหร่เหลืองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ คันเหลืองน่าจะเป็นถูกสุดละ
เอาไว้แบบ
ยังไม่เก็บงาน
เข้าไร่เข้าสวนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปบรรทุกอันนี้ก็ได้ บรรทุกไม้ยูคาหรือบรรทุกอะไรที่เทดำได้
ครับ
ทุกมันก็ได้นะ3 ตันเนี่ยสบาย
คือคนที่ทำนาปีนาปังหลังจากนั้นก็ส่งหินส่งทรายนะครับเข้าไล่มัน
ๆ ได้เลยสบายเท่าไหร่ไอ้เหลืองเนี่ยถูกสุดเนี่ย
โอ้ยสบายครับดิน ไม่น่าจะถึงแสนหรอก
ไม่น่าถึงแสนแค่ลูกดำก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ใช่ลูกดำก็คุ้มแล้ว
ลูกดำระบบไฮดรอลิกที่ยกขึ้นยกลงอ่ะ
ใช่ตัวนี้น่าจะคุยกับเฮียอีกรอบหนึ่งเพราะเฮียว่ายังไม่เก็บงานเลย
ถ้าชอบก็โทรถามพี่สมคิดได้
อืม ครับ
ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยว
โทรถามผม ผมก็ต่อสายให้เฮียเลยเจ้าของเต็นท์รถ
ก็ ให้เฮี ยก็เบอร์นั้นปะ
ใช่082อ่ะนะ
ถ้าติดต่อพี่ต๋องโดยตรงนะเพื่อนๆก็จะมีตรงนี้เลยพี่ต๋องเขารับไฟแนนซ์เองปะ
ใช่ก็ มีหลายไฟแนนซ์ครับ
มีหลายไฟแนนซ์นะที่รองรับอยู่
มีหลายไฟแนนซ์ดูที่ลูกค้ายกตัวอย่างง่ายๆสมมติตัวเนี้ย
ดูที่ลูกค้าเป็นหลัก เกษตรกร
เจอก้อนในส่วนใหญ่จะผ่าน
ผ่านเลย
ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอันนี้ผมซื้อเอง
อ้าวของพี่เอง
เนี่ย
ผ่านเลยนี่
ปกติผมเป็นยามที่นี่อ่ะนะพอดีผมเป็นคนดูแล
ขายเท่าไหร่
รถคันเนี้ยจริงๆอ่ะผมออกไม่ได้นะ แต่พอดีเฮียต๋องหรือว่าเจ้าของเต็นท์รถอ่ะหาไฟแนนซ์
ช่วย
ผมก็เลยออกรุ่นนี้ได้ถามว่า
โอ้
ผมขี่ไปลองที่ร้อยเอ็ดมุกดาหารแล้ว คือเดอะฟาสอ่ะผ่าน
ผ่านเร็วเลยเร็วแรงเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยผมชอบเลยนิสสัน
ชอบเลย
ครับมันไม่ใช่รถตลาดนะ
ส่วน ก็แบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์รองเนาะแต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะ
โอ้ยแต่มัน
ส่
นิ่งมันนิ่งอ่ะ
วนใครจะติดต่อพี่ต๋องก็ 082
ใช่เนี่ยเขาไปใกล้ๆก็ได้ ให้ดูเบอร์082
แล้วก็8457777 เบอร์นี้เลย
ใช่ ใช่
โอเคนี่เบอร์พี่ต๋องเจ้าของโดยตรงเลยจะรู้ราคารายละเอียดอะไรเงี้ย ได้ดีกว่า
หรือว่า
หรือว่าอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงไหนของร้อยเอ็ด
อยู่ทางออกตรงแถวเมกาทางออก
เมกาที่เป็น
ทางจะไปโพนทอง
ทางเนี่ยไปพลทองก็คือเส้นนี้นะ
เส้นนี้รอบไปแล้วก็สี่แยกพอสี่แยกโพนทอง สี่แยกจะไปโพนทองแล้วก็เลี้ยวเข้าเมือง
อ๋อ
เลี้ยวเข้าเมืองมาเจอเมกา
เมกา
มาเจอเมกา
ก็อยู่ประมาณเส้นแถวๆนี้
ใช่
หาไม่ยากหาไม่ยาก
หรือว่าอยากจะหารถแบบไหนราคาเท่าไหร่ เฮียต๋องเขามีพันธมิตรอยู่
มีเพื่อนเยอะเลย
ในร้อยเอ็ดใช่ใช่ใช่
โอเค
มีเต็นท์เดียวกันคล้ายๆกันเพื่อนเพื่อนกันน่ะเขาหาให้
เนี่ยเส้นนี้ก็แถวแถวโกลบอลเฮาส์นะแยกนี้ถ้าตรงไปไปไหนเนี่ยแยกสุวรรณภูมิเนี่ย
ไปเมืองสวงสุวรรณภูมิสุรินทร์
เมืองสวงสุรินทร์ได้ แล้วก็ถ้าตรงไปทางนี้ก็เป็นมหาสารคาม
อ้อมไปสารคามวาปีเข้าพยัคฆ์บรบือ
ว่า วาปีปทุมพยัคฆ์บรบือ
พยัคฆ์
ทะลุได้หมด
ทะลุ แล้วก็เข้ากรุงเทพได้เลย
เข้ากรุงเทพได้ก็เส้นนี้เหมือนกัน
ใช่
โอเคก็พามาเยี่ยมชมเนาะประมาณนี้โอเคขอบคุณครับ